ตลอดระยะเวลา 9 ปี ที่คณะผู้บริหารชุดนี้ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้เข้ามาทำงานพัฒนาเทศบาลนครยะลา ตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมา ถึงแม้เหตุการณ์บ้านเมืองจะอยู่ในสถานการณ์ความไม่สงบ และมีปัญหาเรื่องงบประมาณขององค์กรปกครองท้องถิ่นลดลงมาโดยตลอด แต่ด้วยพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชน รวมถึงองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดโครงการต่างๆ ที่เสริมสร้างทั้งความเข้มแข็ง และการพัฒนาศักยภาพชุมชน การส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน การพัฒนาเมือง ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม รวมถึงคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน การรักษาความปลอดภัยและเสริมสร้างสันติสุข เป็นมาตรการเร่งด่วนที่ต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิด และสร้างจิตสำนึกรักท้องถิ่น การเอื้ออาทร ดูแลซึ่งกันและกัน สนับสนุนการจัดตั้งเครือข่ายเฝ้าระวังในท้องถิ่นของประชาชน สถิติลดลงจากปีก่อนๆ นอกจากนี้ยังได้มีโครงการปรับปรุงระบบการทำงานของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยทำงานร่วมกับภาคประชาสังคม มีการนำรถดับเพลิงขนาดเล็ก เพื่อเสริมสมรรถนะความสะดวกรวดเร็วในการเข้าพื้นที่เวลาฉุกเฉินได้ดียิ่งขึ้น จนได้รับคำชมว่ารวดเร็วและมีประสิทธิภาพกว่าเดิม การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จัดการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ให้เด็กมีความสมบูรณ์ทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรม เชื่อมโยงความร่วมมือของสถาบันครอบครัว ชุมชน และสถาบันการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้นอกระบบและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยที่หลากหลาย สานต่ออุทยานการเรียนรู้ TK Park ยะลา ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จในการติดอาวุธทางปัญญาให้ประชาชนในท้องถิ่น โดยขยายอุทยานการเรียนรู้ยะลา TK Park ไปทั่วทั้งสี่มุมเมือง จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบบริเวณตลาดเก่าและบ้านสเตงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ระดับปฐมวัยต่อไป ขณะนี้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 5 แห่งกระจายทุกมุมเมือง สร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียม 2 สนามสำหรับฟุตบอล 7 คนบริเวณตลาดเก่า และสนามฟุตบอลขนาดใหญ่มาตรฐานฟีฟ่าบริเวณบ้านจารู โดยได้รับงบประมาณจากสอบต.จำนวน 128 ล้านบาท จัดให้มีค่ายฟุตบอลเยาวชน รวมทั้งสนับสนุนทีมฟุตบอลเยาวชนอายุ 12 ปี ให้เด็กยะลาไปสู่บอลโลกต่อไป พัฒนาเศรษฐกิจประชาชนให้อยู่ดีกินดี ด้วยการพัฒนางานถนนคนเดินปีละ 3 ครั้ง รวมทั้งส่งเสริมการจัดอบรมกลุ่มอาชีพในเขตเทศบาล รวมทั้งเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าชุมชน โดยต่อยอดสร้างพันธมิตรและเครือข่ายทางการค้า พัฒนาองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ครบวงจรเกี่ยวกับนกเขาและนกกรงหัวจุก เป็นเมืองต้นแบบต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Bird City 1 ใน 4 ของประเทศ พัฒนาระบบการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ด้วยการจัดตั้งเครื่องสูบน้ำดิบจำนวน 2 เครื่อง ช่วยให้สูบน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาได้มากยิ่งขึ้น ปรับเปลี่ยนทรายกล่องเพื่อให้คุณภาพน้ำประปาได้มาตรฐาน พัฒนาแรงดันน้ำประปาในพื้นที่สูง เช่น หน้าโรงเรียนเทศบาล 2 ชุมชนทิพยนิโรธ และหลังวัดเมือง เฝ้าระวังคุณภาพโดยการจัดเจ้าหน้าที่ออกเก็บตัวอย่างน้ำในชุมชน หากมีน้ำขุ่นแดงจะได้เร่งแก้ไขโดยเร็ว นอกจากนี้จากการขยายตัวของเมือง มีการสร้างอาคารบ้านเรือนในเขตเทศบาลมากขึ้นจำเป็นต้องมีการศึกษาเพื่อพัฒนาระบบจำหน่ายให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อให้การเข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิด เทศบาลนครยะลาได้จัดโครงการเทศบาลสัญจรรุกเข้าไปในชุมชนทั้ง 40 ชุมชน เพื่อรับฟังความคิดเห็นและปัญหาที่ต้องการ ให้เกิดการแก้ไขอย่างเร่งด่วน พร้อมให้บริการตรวจสุขภาพ รับชำระภาษีถึงชุมชนทุกชุมชน และโครงการ Big Cleaning Day ให้ผู้บริหารลงสำรวจปัญหาความต้องการถึงหน้าบ้านประชาชน ระดมทีมงานเทศบาลเข้าพัฒนาเพื่อให้ประชาชนร่วมดูแลรักษาความสะอาดบ้านเมือง และพื้นที่สาธารณะ ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชน เพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มเข้าร่วมวางแผนพัฒนาอนาคตของเทศบาล ในรูปแบบ Scenario Planning และการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เทศบาลนครยะลา ให้บริการแก่ประชาชน สะดวกรวดเร็ว โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้เพื่อมุ่งให้การบริการที่ดี ปรับปรุงศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง 4 มุมเมือง เพื่อรองรับประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบาย ลดการเดินทาง และลดปริมาณผู้ป่วยในแต่ละที่ให้เหมาะสมกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ให้บริการ ขยายสถานบริการปฐมภูมิในการตรวจรักษาโรค โดยแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเวชภัณฑ์ จากโรงพยาบาลยะลา ไปยังศูนย์บริการสาธารณสุข จารู ทนวิถี ผังเมือง 4 และสะเตง อีกทั้งจะปรับปรุงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตลาดเก่า เป็นศูนย์บริการสาธารณสุขอีกแห่งในเร็วๆ นี้ นอกจากนี้ในวันเสาร์อาทิตย์ยังเปิดบริการทันตกรรม ในลักษณะคลินิกนอกเวลาราชการ โดยได้รับความร่วมมือจากทันตแพทย์จากโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขมาให้บริการ มีการบูรณาการการทำงานร่วมกับกองทุน สปสช. ในการให้บริการสาธารณสุข เช่น โครงการดวงตาสดใสเทิดไท้องค์ราชัน และโครงการคืนรอยยิ้มผู้สูงวัย เทิดไท้องค์ราชินี ทำให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้น ปรับปรุงตลาดสดรถไฟ พลิกฟื้นตลาดเช้า ซึ่งเป็นตลาดหลักของเทศบาลนครยะลา ให้เป็นตลาดน่าซื้อ ด้วยการเจรจากับการรถไฟ เพื่อปรับปรุงอาคารตลาดจากเดิมเป็นอาคารเก่าทรุดโทรม จนกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ให้เป็นอาคารตลาดที่ถูกสุขลักษณะ มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงปรับปรุงพื้นที่บริเวณริมทางรถไฟ ซึ่งเปรียบเสมือนประตูบ้านของเมืองยะลา ให้มีทัศนียภาพที่น่ามอง สมกับเมืองยะลาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสะอาดของประเทศไทย สานต่อโครงการป้องกันน้ำท่วมครบวงจร โดยก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและกำแพงดินกั้นแม่น้ำริมแม่น้ำปัตตานี จากวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา จนถึงบริเวณบ้านจาลูกว่า 10 กิโลเมตร โดยขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเป็นเงิน 46 ล้านบาท เพื่อป้องกันตลิ่งและคันกั้นน้ำให้มีความมั่นคงถาวร ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมที่บ้านจารู เพื่อให้สามารถระบายน้ำในเขตเมืองออกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมถึง 6 เท่า ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วคาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังได้ และเพื่อให้การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเป็นไปอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เทศบาลนครยะลา มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณบึงแบเมาะ เพื่อใช้เป็นแก้มลิงสำหรับรองรับน้ำในฤดูฝนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเป็นที่พักผ่อนของประชาชน โดยกำลังประสานงบประมาณจากรัฐบาล เพื่อทำเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของชาวยะลา หลังจากมีการขุดลอกบึงแบเมาะ มูลค่าที่ดินโดยรอบก็สูงขึ้น ส่งผลให้ประชาชนย่านตลาดเก่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนี้คณะผู้บริหารได้วางแผนโครงการใหญ่ในอนาคตไว้หลายโครงการ โครงการปรับปรุงพื้นที่ 94 ไร่ บริเวณถนนกรุงแสง ให้เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติ แหล่งเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ที่เล่าขานความเป็นมาของเมืองยะลาจนถึงปัจจุบัน จัดตั้งโรงเรียนดนตรี โรงเรียนกีฬา และสถานที่แสดงของวงออร์เคสตรา การแสดงทางวัฒนธรรมที่ได้มาตรฐาน รวมถึงศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบเพื่อให้ความรู้และต่อยอดความคิดสร้างสรรค์กับผลิตภัณฑ์ชุมชนและภาคธุรกิจของเมืองยะลา อีกโครงการหนึ่งคือ โครงการศูนย์การค้าชุมชน Community Mall บริเวณถนนวิภากุล เตรียมให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเพื่อหารายได้ พัฒนาเทศบาล และสร้างอาชีพให้ประชาชน โดยเทศบาลนครยะลาซื้อที่ดินประมาณ 10 ไร่ ขณะนี้กำลังประสานกับผู้ลงทุนห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวยะลาได้ประโยชน์สูงสุด อีกหนึ่งโครงการที่ชาวยะลาทุกคนเป็นกำลังใจสำคัญในการร่วมพัฒนาบ้านเมือง ในโครงการคืนยะลาให้คนยะลา เพื่อขอความร่วมมือจากทุกท่านที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลา ได้ร่วมกันจัดระเบียบบ้านเมือง คืนกลับมาเป็นเมืองน่าอยู่เช่นในอดีต เริ่มต้นที่ตัวเองที่หน้าบ้านของเรา แล้วขยับออกไปสู่การร่วมดูแลชุมชนและบ้านเมืองให้เป็นระเบียบ การพัฒนาเทศบาลนครยะลา มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้าง จัดทำโครงการต่างๆ และเงินเดือนของพนักงาน งบประมาณของเทศบาลนครยะลาในปัจจุบันแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ ส่วนแรก ภาษีที่เทศบาลจัดเก็บเอง ได้แก่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีป้าย ค่าธรรมเนียมต่างๆ รายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารและกำไรจากโรงรับจำนำ ส่วนที่ 2 เป็นงบประมาณที่ได้จากรัฐบาล เงินส่วนนี้ถือเป็นรายได้หลักของเทศบาล ประกอบด้วย ภาษีจัดสรร เป็นเงินภาษีที่รัฐจัดเก็บ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิต แล้วแบ่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ รัฐบาลต้องจัดสรรให้ร้อยละ 35 แต่ที่ผ่านมา รัฐบาลไม่ได้จัดสรรให้ตามกำหนด นายพงษ์ศักดิ์ ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา และนายกเทศมนตรีทั่วประเทศได้พยายามเรียกร้อง จนได้รับคำมั่นสัญญาจากรัฐบาลว่าในปี 2557 รัฐบาลจะจัดสรรให้ร้อยละ 28 อีกส่วนหนึ่งคือเงินช่วยเหลือ แบ่งออกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไป และเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เงินอุดหนุนทั่วไปเป็นเงินงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรโดยกระจายอำนาจให้เทศบาลนำไปใช้จ่ายตามความต้องการของท้องถิ่น เงินอุดหนุนเฉพาะกิจเป็นเงินที่ท้องถิ่นขอจากรัฐบาลเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งรายได้ส่วนนี้เทศบาลแต่ละแห่งจะได้รับไม่เท่ากัน เป็นงบประมาณที่กำหนดตายตัวสำหรับแต่ละโครงการ ตลอดระยะเวลาที่นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญเข้ามาบริหาร ได้พยายามเสนอโครงการเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของเทศบาลนครยะลาจนได้รับการอุดหนุน เช่น โครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง ก่อสร้างประตูระบายน้ำ รวมถึงการก่อสร้างอาคารเรียน แม้เทศบาลนครยะลาจะมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ไม่เพียงพอต่อการดำเนินงานหลายๆเทศบาล ขณะนี้มีเพียงเงินเดือน และการบริหารจัดการที่ไม่มีงบประมาณในการพัฒนา หรือก่อสร้างสิ่งใหม่ๆ แต่คณะผู้บริหารเทศบาลนครยะลาไม่ได้หยุดพัฒนาเทศบาล แต่ต้องดำเนินโครงการต่างๆ อย่างพอเพียง และหารายได้เพิ่มให้เทศบาล โดยความช่วยเหลือจากทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน อาทิเช่น สอบต.กรมทรัพยากรน้ำ และกรมโยธาธิการและผังเมือง หลายหน่วยงานต่างเป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือเทศบาลนครยะลามาโดยตลอด รวมถึงจากคนยะลาที่รักบ้านเกิดต้องการตอบแทนคุณแผ่นดิน หันมาช่วยเหลือแผ่นดินแม่ของตน
ปัญหาที่ก่อให้เกิดผลกระทบกับเทศบาลนครยะลาในขณะนี้ไม่ว่าปัญหาที่เกิดจากนโยบายของรัฐบาลนะครับในด้านต่างๆ ตลอดจนปัญหาที่เกิดจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ก็ดี และวิวัฒนาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีวิวัฒนาการค่อนข้างจะมากในวันนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลนครยะลาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่อย่างไรก็ตามการพัฒนาบ้านเมืองก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเดินหน้าโครงการ 10 ไร่บริเวณถนนวิภากุล ซึ่งขณะนี้เทศบาลนครยะลากำลังอยู่ในขั้นของการออกแบบ และก็ศึกษาความเหมาะสมที่จะใช้รูปแบบที่จะให้บริษัท ในขนาดใหญ่ต่างๆ เข้ามาบริหาร หรือเทศบาลนครยะลา มาเป็นผู้บริหารเอง ซึ่งคณะผู้บริหารก็จะทำการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากยึดประโยชน์ของคนพื้นที่เป็นหลัก ในโครงการ 94 ไร่ที่ริมแม่น้ำปัตตานี ซึ่งถือว่าเป็นโครงการ ที่ผมเชื่อว่าจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเมืองอย่างขนาดใหญ่ ก็อยากกราบเรียนกับพี่น้องครับว่า วันนี้เราได้รับงบประมาณมาจากกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ที่จะมาปรับในเรื่องของพื้นฐานต่างๆ เพื่อจะรองรับในการก่อสร้าง ไม่ว่าโรงเรียนดนตรี โรงเรียนการกีฬา ตลอดจนพิพิธภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเทศบาลจะดำเนินการต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดตลอดระยะเวลาของการบริหารบ้านเมืองของผม คงไม่ได้เกิดขึ้นจากคณะผู้บริหารเทศบาลอย่างฝ่ายเดียวหรือพนักงานเทศบาลที่จะต้องร่วมมือร่วมใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชาวยะลาทุกคนที่จะต้องร่วมมือร่วมใจโดยไม่แบ่งแยกหมู่เหล่าไม่แบ่งแยกเชื้อชาติไม่แบ่งแยกศาสนาที่จะต้องร่วมกันเดินหน้าเพื่อจะนำพาบ้านเมืองของเรานะครับไปสู่ในสิ่งที่เรามุ่งหวังเพื่อความผาสุกเพื่อความเจริญงอกงามของพี่น้องประชาชนชาวยะลาและก็สิ่งที่สำคัญเพื่อบ้านเมืองอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนครับ
ในขณะที่ปัญหางบประมาณขององค์กรปกครองท้องถิ่นลดลง สถานการณ์ความไม่สงบก็ยังไม่ยุติ เงินเดือนค่าจ้าง และสวัสดิการของพนักงานเพิ่มขึ้นตามนโยบายรัฐบาลทำให้เทศบาลนครยะลาประสบปัญหากว่าในอดีต หากพี่น้องประชาชนชาวยะลาร่วมมือกันเพื่อบ้านเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน